สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องพี่หนูนา Channel นะคะ วันนี้เราจะพามา เราจะพามาทำอะไรวะ วันนี้เราจะพา มาดูนะคะว่าปี3นะคะ มาดูงานแล้วเป็นยังไงบ้างเราเมื่อตอนบ่ายเราดูงานไปแล้วนะคะ แล้วตอนเย็นเราก็มาพักที่พูลวิลล่านะคะ อาจารย์คะที่นี่มันอยู่จังหวัดอะไรนะคะอาจารย์ที่นี่มันจังหวัดอะไรนะ
ชลบุรีไง
ชลบุรีเยื้องระยอง ติดเขตระยองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ กันที่บ้านพูลวิลล่านะคะ เรามากันทั้งหมด 14 คนนะคะ เพราะว่าสาขาเรานะคะ ปี3มีทั้งหมด 14 คน แล้วก็อาจารย์มา2คน แล้วก็คนขับรถตู้1คนนะคะ บ้านพักเราก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่า บ้านเนี้ยมันชื่ออะไร เพราะว่าเราหานานแล้วนะคะ เราหาประมาณตั้งแต่ต้นมกราแล้วนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งได้มา เพราะว่ามันติดโควิดรอบ2เนาะ นี่จ้าบรรยากาศนะคะ แสงสวยมากเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง ตามไปกันเลยจ้า นี่จ้าบรรยากาศ อันนี้เป็นย้อนแสงนะคะ นี่นะคะ เปิดตา เพื่อนเราก็กำลังร้องคาราโอเกะอยู่นะคะ
ใครจะไปเล่นน้ำ
ใครจะไปซื้อของคะ
ใครจะไปเล่นน้
เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของกัน เราจะไปซื้อของแล้วพวกเธอก็ทำกับข้าว
สูบบุหรี่ด้วยนะ
ดูสภาพเพื่อนเรานะคะ จะมีห้องทั้งหมด5ห้องนอนนะคะ เราจะทำลง YouTube เราไม่ได้ลงนานแล้ว
โทรศัพท์อาจารย์คะ อาจารย์แบบนี้กันเลยคะ ไปถ่าย
ทำอะไรอ่ะ
รูปลุงโอให้หน่อย ถ่ายรูปลุงโอให้หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจมไหมนะจม
ลุงโอ ลุงโอตายหาเลยอะ ลุงโอ ลุงโอ ลุงโอรอดไหมลุงโอ ขอ
มึงมันลึกอยู่นะ เอาดีๆ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นยังไงรู้สึกแบบ
ลึกเติบจ้า
อะไรคะ อะไรเติบๆนะคะ
นั่นตรงนั้นน่ะไม่ลึกแต่ว่าถ้าลงมาทางเนี้ย
อ๋อตรงนั้นมันไม่ลึก อ๋อ พี่มิ่งมาเอง เอ้า พี่
มาช่วยโอ
มึงแล้วมันไม่มีอันนี้มันจะขึ้นยังไงวะ
เอา
โอ้ต้องเอาห่วงยางกันดิ
เดี๋ยว เราก็จะเก็บบรรยากาศประมาณนี้นะคะเนี่ยนะคะเป็นโซนหลังบ้าน ประมาณนี้เนาะ เขาไม่ได้ตั้งรีวิวนะคะเรารีวิวเองเนาะ อันนี้ก็จะประมาณทางเข้าก็จะลำบากนิดนึงไม่นิดหรอกค่ะแต่ก็แบบไกลอยู่นะ แต่ก็ นี่นะคะแต่ก็โอเคนะคะโอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเดินตลาดนะคะเราจะไปซื้อของมาทำอะไรกินกันตอนเย็นเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันที่ตลาดเนาะบ๊ายบายค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่
กว่าจะเก็บ 8,000 8,000ทั่วอาทิตย์เที่ยวกว่าจะครบล้านตายก่อนกูว่า
เกาะเสม็ดนะคะบรรยากาศในการเดินทางก็จะประมาณนี้นะ
ถนนเส้นนี้ไปไหนวะ เฮ้ยพี่ต่อพากูไปไหนนี่เฮีย อย่างกับเชียงใหม่เลยเนี่ยทางแบบเนี้ย
เฮ้ยเขาจะพามึงผ่านทะลุป่ายงป่ายางกูเคยมากับพวกเจ๊ก้อยอ่ะที่มาจากชลบุรีผ่านบางละมุงอะ
สวัสดีเช้าของวันที่2ที่เรามาดูงานนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ระยองนะคะ เรากำลังจะไป
พาราพลัส
เกาะเสม็ดนะคะเราแวะทานข้าวกันก่อน
เออ มียี่ห้อเนี่ย
ตอนที่ไหนนะคะ
กูบอกไหม 10 บาทมั้ง
บอกงั้นมันมา12 บาท
อาจารย์
แพงกว่า10 บาท
เนี่ยค่ะอาจารย์
5 บาทไม่ต้องเอา
สั่งอะไรกันไปบ้างก็ไม่รู้
กูแล้วแถวมาก
เว้ย
ความรู้สึกอ้วนมาก
โอ้ยเลยที่ไหน เป็นอะไร
เพื่อนหลับแล้ว
มีเลขก็จำอะไร
เมื่อคืนเธอไม่ได้นอนเหรอฝน ไม่ได้นอน มีคนง่วงหนึ่งอัตรา
เขาบอกเหมือน
รีบโอนเนาะโอนเข้าบัญชีกูด้วยนะโอนเข้าบัญชีกูด้วย
ครบรอบ3 ปี
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเพื่อนๆสั่งอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวรอสักก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ระยองท่าเรือข้ามฟากจะเข้าไปเสม็ดนะคะ รอเรืออยู่นะคะตอนนี้ ขึ้นรอแล้ว ลง YouTube นะ
ดูแต่ละคนนะจ๊ะ
คนเยอะมากต้องรออะไรอีกค่ะลำนะคะ ไปดูวิวกัน สวัสดีค่ะตอนนี้เราขึ้นเรือกันแล้วนะคะ บรรยากาศ ย้อนแสงอะไม่สวยเลย น้ำทะเล เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะนะคะ อะไรยัง
เออ
อะไรยัง
เออ เดี๋ยวมันมืดอ่ะ
เปิดยัง เปิดได้ยัง เปิดได้ไหม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่เกาะเสม็ดนะคะ อันนี้เราถึงแล้วนะคะ บรรยากาศ สวยไหม มีคนอยากเล่นนะคะ อยากเล่นของเด็กน้อย ไอ้เต้าหมา มีปลอกคอด้วย
หมามีเจ้าของมาบอกคอ กัดกันนะ
คนเยอะมาก
มึงห่วงน้ำอ่ะ จะไม่มีกางเกง
กูหิวข้าวมากตอนนี้ สวัสดีค่ะ นี่นะคะบรรยากาศ มากับเพื่อน ดูการแต่งตัวของเพื่อนเราแต่ละคนนะคะ เซ็กซี่มาก ตัดภาพมาที่กู โอ้ยไหนวะ ทำอะไรกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเย็นนี้เราจะได้กินอะไรกัน มันมองไม่เห็นนะฝั่งนี้
เราใช้ เอฟเฟกต์ IG นะจ๊ะ รูปก็จะประมาณนี้ อ้าว หลอกลวงไปอีก สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ